โตโยต้า Vigo ครับ มีอาการเครื่องยนต์เดินสั่นนะครับผม อ่านี่มีอาการสั่นเล็กน้อยครับ ตอนเช้าๆจะสั่นมากนะครับ เครื่องเดินไม่เต็มสูบเลยนะครับถ้าตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับดูหัวเกียร์ครับ สั่นนะครับ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะนะครับ รถไม่มีอาการไฟโชว์ วิ่งมาประมาณ สองแสนโลนะครับ เราตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผม ค่า แอร์โฟร์ ผิดปกตินะครับ ค่าการทำงานของหัวฉีด ถือว่าผิดปกติมากนะครับ นี่นะครับ นะครับ เราทำการแก้ไขให้ใหม่นะผม เวลาเร่งมีอาการสะดุดนะครับกระพือนะครับ นะครับดูหัวเกียร์นะครับ นะครับ มีเสียงเครื่องดังเขแก๊กๆด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้ โอเคครับผม นะครับหัวฉีดโตโยต้า Vigo ครับแน่นมากครับ ยิงแทบไม่ไปครับ งัดเอาไปควงงัดขึ้น เดี๋ยวเรา เอาวีโอไว้ก่อนนะครับ ในตอนที่หัวฉีดออกเลย เอาเนี่ยกำลังจะขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแล้ว กำลังจะขึ้นแล้วครับ ครับแน่นมากครับ ไหนลองจับขึ้นมาดูสิ นี่ครับสภาพหัวฉีดครับ โอเคเดี๋ยวเราจะถอดทุกหัวนะครับผม แน่นเกือบทุกหัวนะครับโอเคครับ ครับ โตโยต้าไทเกอร์เอ่อโตโยต้า Vigo นะครับ นี่ครับสภาพของท่อร่วมไอดีนะครับดำมากนะครับ นี่ครับสภาพหัวฉีดหลังจากถอดออกมาแล้วนะครับ มีอาการแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับนี่แหวนไม่ออกมาเลยนะครับ แหวนไม่มีนะครับ อันนี้ก็มีอาการแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับนี่ครับ ตัวนี้พอใช้ได้นะครับอ่าตัวนี้รั่วหนักเลยนะครับ โอเคนะครับ ท่ออีจานะครับเขม่า โอเคเราทำการแก้ไขให้ครับผม อ่ะ นะครับชุดท่อร่วมไอดีนะครับของโตโยต้า Vigo นะครับ สกปรกมากนะครับ โอเคเราทำการล้างให้ใหม่ทั้งระบบนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะผม เราก็ต้องทำการรีเซ็ตระบบของโปรแกรม ของของตัวรถยนต์ใหม่นะผม การตั้งค่าการเรียนรู้ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โอเค ครับเพื่อเริ่มการทำงานของเครื่องยนต์ใหม่นะครับผม นะครับหลังจากทำการลงทะเบียนปั๊มเสร็จนะผม ระบบน้ำมันแล้วเสร็จนะครับก็ต้องมาลงทะเบียน หัวฉีดด้วยนะครับผม นี่ครับ ทั้งสี่หัวนะครับผม การชดเชยหัวฉีดเสร็จสมบูรณ์ นะครับ
ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีมิตรรักแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับในปัญหารถยนต์โตโยต้า Vigo นะครับ Vigo ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามพัน นะครับ มีปัญหาเครื่อง เดินสั่นเดินเขย่านะครับในตอนเช้าๆนะครับ เบื้องต้นเราทำการตรวจสอบนะครับมีปัญหาหัวฉีดผิดปกติพร้อมกับแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ ท่านเจ้าของรถ เดินทางมาไกลในรถคันนี้นะครับเดินทางมาแต่ ยโสธรเลยเลยทีเดียวนะครับ เดินทางมาหาเรานะครับ พร้อมกับให้เราทำการแก้ไขตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นเราทำการตรวจเช็คนะครับ เราก็ พบข้อบกพร่องหลายอย่างนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราทำเสร็จแล้วเรามาลองในภาคสนามนะครับ เรามาลองในภาคสนามอัตราการเร่งนะครับกับเบานะครับอัตราการเร่งก็ดีนะครับ แต่คันเร่งนิดเดียวตัวนี้ขึ้นก็จะประมาณร้อยแล้วนะครับ เราแก้ไขให้ทุกจุดนะครับเราแก้ไขให้ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นล้างท่อรั่วไม่ดีล้างท่อรั่วไม่เสียนะครับ ทำการ ทำความสะอาด ช่องทาง ของระบบอากาศเข้าเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ เพื่อให้ ระบบอากาศเดินทางเข้าห้องเผาไหม้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่นะครับ โอเคสวัสดีทุกท่าน